สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิตปู่วงเลขานุการสาขาพรรค สังคมประชาธิปไตยไทย เมื่อวานนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้ติดตามข่าว คงจะได้รับรู้และรับทราบ คำสั่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ไปร้อง ว่า คุณทักษิณชินวัตร ละเมิดอำนาจศาลกรมราชทัณฑ์ละเมิดอำนาจศาลหรือไม่กรณี ไปพัก รักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ เป็นไปตามปวิอาญา ขออนุญาตศาลหรือไม่ก่อนที่จะ เข้าพักรักษาตัว ซึ่งคำสั่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อวานนี้ ก็ได้เผยแพร่ตามสื่อมวลชนต่างๆว่า ศาลยกคำร้องเพราะคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไม่ใช่ผู้เสียหาย แต่คดี ยังไม่หลุดนะครับ สื่อหลายสำนัก เสนอข่าวค่อนข้างที่จะบิดเบือน ว่า ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยกคำร้อง คุณทักษิณ บริสุทธิ์ เกี่ยวกับการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ อันนี้ ไม่จริงนะครับ เพราะ คำสั่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นชัดเจนว่า คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ที่ศาลฎีกายกฟ้องเพราะ คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสส พรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่ใช่ผู้เสียหาย แต่ ในคำสั่งศาลนั้น ศาลได้ ชี้แจงว่าคดีมีมูล ศาลจะทำการไต่สวนเอง โดยนัดให้คุณทักษิณชินวัตร ไปให้การที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นี่ก็นำเรียนประเด็นนี้มาชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบโดยทั่วกัน นี่ศาลรับไต่สวนเองครับ เพราะถ้าศาลรับไต่สวนเองนั้น ขบวนการมันจะเร็ว เพราะศาลเรียกดูหลักฐานของหน่วยงานไหนหน่วยงานนั้นต้องทำตามครับ ถ้าไม่เช่นนั้นจะเป็นการละเมิดคำสั่งศาล มีโทษทางอาญาถึงติดคุก นี่ก็ต้องดูว่ากรณีของ นักโทษชายชั้นสิบสี่ จะเป็นการป่วยทิพย์หรือป่วยจริง เวลาเข้มงวดใกล้เข้ามาที่จะพิสูจน์ทราบแล้วครับ จะได้หายสงสัย ถ้าศาลพิสูจน์ทราบว่าคุณทักษิณชินวัตรป่วยจริง ก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ มีคำสั่งศาล มาพักรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตำรวจ อันนี้คุณทักษิณก็บริสุทธิ์ครับ ก็ต้องยอมรับคำตัดสินของศาลแต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นการป่วยทิพย์ ไม่เป็นไปตามขั้นตอนปวิอาญาในการปล่อยตัว ชั่วคราวผู้ต้องหา มาพักรักษาตัว ในอาการเจ็บป่วยวิกฤตเท่านั้น ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณทักษิณชินวัตรต้องกลับไปติดคุกครับ เพราะ ใน พระราชกฤษฎีกา ขอพระราชทานอภัยโทษ คุณทักษิณโดนลดโทษเหลือจำคุกแค่หนึ่งปีนี่เป็นพระบรมราชโองการ ถ้าป่วยไม่จริง นั่นแสดงว่าคุณทักษิณชินวัตรไม่ ปฏิบัติตามพระบรมราชโองการต้องกลับไปติดคุกอีก นี่เป็นประเด็นแรกที่จะต้อง เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยติดตามข่าวสาร การเมือง ประเด็นต่อมาเรื่องของเศรษฐกิจ ต้องยอมรับว่าใน ภาวะปัจจุบันนี้ประเทศไทย โดนวิกฤตเศรษฐกิจซ้อนวิกฤต วิกฤตแรกคือ ปัจจุบันนี้ อัตราเงินเฟ้อถีบตัวค่อนข้างที่จะสูง ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้น และ การทำมาหากินของพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ฝืดเคือง สินค้าการเกษตรตกต่ำ ทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันสำปะหลังปาล์มน้ำมัน เกษตรกรเลี้ยงโคนม ราคาตกต่ำถึงขีดสุด พี่พ่อแม่พี่น้องที่ เลี้ยงหมู เลี้ยงโคเนื้อ เลี้ยงควาย ราคาหน้าเสียงแพงหน้าเขียงแพงแสนแพงแสนแพงแต่ราคาเป็นตัวนั้น ค่อนข้างที่จะตกต่ำ นี่เป็นเหตุเพราะรัฐบาล นำเข้า ปศุสัตว์จากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นโคไม่ว่าจะเป็นกระบือ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเถื่อน ไก่เถื่อน มันจึงทำให้ เกษตรกรในประเทศไทยที่เลี้ยงโคเลี้ยงกระบือ เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ เดือดร้อนราคาตกต่ำเพราะราคา หมูเถื่อนไก่เถื่อนโคเถื่อน กระบือเถื่อน นำเข้าเนื้อจาก ประเทศเพื่อนบ้านนั้นราคาถูกมากครับ เพราะฉะนั้น นี่เป็นเหตุปัจจัยหนึ่งว่า ทำไมรัฐบาลไม่เอาจริงเอาจัง เข้มงวดตรวจสอบ ตามตะเข็บชายแดน ใครนำเข้า โคโคเถื่อนเนื้อวัวเถื่อน เนื้อกระบือเถื่อนเนื้อหมูเถื่อนเนื้อไก่เถื่อน ต้องมีโทษหนักครับ จำคุกไม่รอลงอาญา และจะต้องไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษใน วาระต่างๆด้วย ถึงจะเข็ดหลาบครับถ้าไม่เช่นนั้น คนที่เดือดร้อนหนักคือพ่อแม่พี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวไทย ที่เดือดร้อนแสนสาหัส ราคามันสำปะหลังราคาข้าวที่คนกินทุกวัน ทำไมถึงตกต่ำครับ ต้นทุน ต่อตัน เจ็ดหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวไปขายได้ ตันละ หกพัน เจ๊งไหมครับเจ๊งครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝาก รัฐบาลว่าในทุกวันนี้คุณทำเพื่อใครครับ ข้าวต้องไม่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านครับ การส่งออกรัฐบาลต้องเป็น คนหาตลาดให้เกษตรกรเหมือนประเทศญี่ปุ่นเขาทำครับ ไม่ใช่ปล่อยให้พ่อค้าคนกลางหรือโรงสี กดราคาจนไม่รู้จะกดยังไง ที่รวยคือนักการเมืองกับเจ้าของโรงสี ที่จนคือพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แล้วแบบนี้ประเทศจะพัฒนาไปได้อย่างไรครับ และอีกวิกฤตเศรษฐกิจหนึ่งคือเสถียรภาพทางการเมือง ตอนนี้สหรัฐอเมริกา สั่งระงับเงินฝากนายกแพทองธารชินวัตร กรณีที่เป็นผู้อำนวยการกอรมน เกี่ยวกับประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสองจับดอกเตอร์พอ ทำผิดประมวลกฎหมายยามาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปบิดเบือน และเสถียรภาพ รัฐบาล ก็มีข่าวหนาหูว่าจะปรับครม.กวนนั้นจะย้ายเป็นกวนนี้กวนนี้จะย้ายไปกวนนั้นทำให้นักลงทุนไม่มั่นใจในเสถียรภาพทางการเมือง เขาหอบเงินมาลงทุนเป็นหมื่นล้านครับ จะเห็นได้ว่าหลายโรงงานเริ่มปิดตัวลง ภาษีสหรัฐโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะ ปรับขึ้นภาษีของไทยนั้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีทีมงานไปเจรจาเลยครับ ที่อื่นเขาไปหมดแล้วครับ เกิดความไม่แน่นอนในการประกอบธุรกิจนายทุนก็ปิดกิจการแล้วก็ย้ายโรงงานไปที่เวียดนามมาเลเซีย อินโดนีเซีย คนงานก็ตกงานพอคนงานตกงาน พ่อแม่ภรรยาบุตรที่รอ ให้ทำงานแล้วส่งเงินมาจุนเจือครอบครัว ก็ไม่มีการส่งเงินพอไม่มีการส่งเงินก็ ความเป็นอยู่ก็ยากลำบากแสนสาหัสเพราะไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอย เศรษฐกิจในประเทศก็ฝืดเคือง นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งและวิกฤตเศรษฐกิจหนึ่ง ที่ความไม่มั่นคงในเสถียรภาพทางการเมืองนั้น ส่งผลต่อนักลงทุนทุนส่งผลต่อการจ้างงานส่งผลต่อสถาบันครอบครัวอย่างมหาศาลครับ เพราะฉะนั้นผมมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย เลือกตั้งครั้งหน้า เลือกพรรคการเมืองที่มีนโยบายเพื่อคนส่วนใหญ่ เลือกพรรคการเมืองที่อาสามาทำเพื่อพ่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน ไม่ใช่เลือกนักการเมืองที่มาทำเพื่อตระกูลเพื่อพวกพ้องเพื่อนายทุน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางการเมือง ความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรพี่น้องผู้ใช้แรงงานสถาบันครอบครัวก็จะยากลำบากแสนสาหัส เหมือนทุกวันนี้ มาร่วมเปลี่ยนประเทศไทยด้วยกันเลือกตั้งครั้งหน้าเลือกคนดีเข้าสภา เพื่อไปบริหารประเทศเพื่อคนส่วนใหญ่ วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ